มาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูนะคุณจะเด่นเรื่องอะไร คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี่เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ ที่มีเข้ามาให้คุณได้ดีอกดีใจ กันพอสมควรเลยทีเดียว แต่ในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยดีค่ะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะได้จับงานชิ้นสำคัญ นะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะนำชื่อเสียงมาให้คุณด้วย ช่วงนี้มีโอกาสที่ต้องเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วข้อสำคัญคือไม่ว่าผู้ใหญ่ก็ดีหรือเพื่อนร่วมงานก็ดี ให้ความร่วมมือกับคุณอยู่พอสมควรเลยทีเดียว การเงินนะคะ ช่วงนี้สะพัดคล่องมือดีนะ อาจจะมีการเสียเงินกับเรื่องของการตกแต่งที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเงิน เรื่องของความรักค่ะ ความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณมีความอ่อนไหว แล้วก็อาจจะเกิดรักซ้อนได้ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดเนี่ยนะคะ เรื่องรักเนี่ยบอกไว้ก็เลยค่ะว่าเรื่องรักพักก่อน คบกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะนะ จะดีกว่าที่คุณจะหุนหันคบกันเป็นแฟน สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ อันนี้อาจารย์รักษณ์บอกได้เลยนะ คนที่เกิดวันนี้นะ ระวังการคบหาคนแปลกหน้า เพราะคุณจะเจอกับคนไม่จริงใจ แล้วคุณจะเจอกับคนที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความเสียหายในเรื่องเงินทองได้ ทีนี้ตัวเลขมงคลค่ะนะคะ จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 1